มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ ก็กำลังจะผ่านบ้านหนองแวงไร่สี่โมงยี่สิบสี่นาทีนะฮะ ก็เห็นไฟเขียวๆนั่น ก็สี่หนึ่งแปด ออกบ้านแฮดมาแล้วนะออกมาประมาณสี่นาทีได้แล้วมั้ง ช้านะฮะปกติก็จะผ่านไปแล้วนะแต่วันนี้ช้านะฮะสี่หนึ่งแปด แล้วก็มีห้าห้าหกตามหลังมาเลยนะฮะ ก็กำลังจะเข้าขอนแก่นนะห้าห้าหกนะ ต้องรีบกลับนะเพราะว่าช้าพันพันพันกว่านาทีนะ ส่วนตองห้านั่นก็ น่าจะผ่านบำเหน็จณรงค์มาแล้วนะตองห้าอีกขบวนหนึ่งนะ ก็น่าจะมาถึงนี่ประมาณแบบ ใกล้ๆหกโมงแล้วมั้งฮะประมาณนั้นละตองห้าขบวนอีกขบวนหนึ่งนะ น่าจะไปสวนกับสี่หนึ่งแปดตรงกลางๆตอนนู้นแล้ว <laughs> อ่าผ่านหนองแวงไร่ไปแล้วนะครับ กะว่าจะมาสวนกันอยู่แถวๆนี้นะฮะเนี่ย แต่ก็น่าจะสวนกันตรงกลางตอนนู้นแหละ กับสี่หนึ่งแปดนะฮะ